สวัสดีครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว Sapphire Nitro นะครับก็คือ RX 580 นะครับจะมีปัญหาคือชุดพัดลมไม่หมุนนะครับปกติเนี่ยเวลาเราเปิดคอมแล้วใช่ไหมครับก็เปิดมาเนี่ยยังไงครั้งแรกเนี่ยยังไงพัดลมก็ต้องหมุนก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ test กันให้ดูก่อน ตัวนี้นะครับเราเคยทำพัดลมไปแล้วครับ2รอบนะครับผมก็คือ เป็นงานเคลมนะครับตัวนี้เป็นงานเคลม เพราะว่าเรา test เนี่ยครับเราเปิด test ทั้งวันใช่ไหมครับผมเปิด test ทั้งวันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ test 4-5 ชั่วโมงนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่พอเราส่งงานกลับไปให้ลูกค้านะครับลูกค้าเปิดใช้ได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับพัดลมก็เสียเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ ตัวเนี้ยก่อนที่มาเคลม2รอบเนี่ยผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชุด IC ที่มันเอาไว้คุมพัดลมนะครับเพื่อว่าให้พัดลมเนี่ยมันหมุนตาม control ใช่ไหมแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าไม่ต้องเปลี่ยน IC คุมละเดี๋ยวเราจะลองบายพาสไฟเนี่ย ให้มันข้ามไปเลยนะครับก็คือเป็นไฟของตัวที่มันจะไปเลี้ยงพัดลมโดยตรงเนี่ยดูซิว่า มันจะเสียหายอีกหรือเปล่านะครับซึ่งของเดิมเนี่ยเดี๋ยว มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราส่งไปให้ลูกค้า2รอบนะครับมันมีปัญหา2รอบเลยโดยลูกค้าเอาไปใช้เนี่ย เอาไปใช้นะครับไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เสียเหมือนเดิมนะพัดลมก็เสียเหมือนเดิมเลยแต่ที่ร้านเนี่ยก่อนที่จะส่งลูกค้าเนี่ยผมเปิด test ที 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เว้นวันนะครับแล้วก็เว้นช่วงเหมือนว่าเรา test ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ปิดไป shutdown ไปแล้วเราก็เปิดใหม่แล้วก็ test ใหม่ครับพัดลมก็หมุนปกติ เนี่ยทำอย่างเงี้ย2ครั้งนะครับก็คือมาเคลม2ครั้งแต่พอลูกค้ากลับไป2ครั้งเหมือนกันเลยครับลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ถึงชั่วโมงนะครับพัดลมก็เสียลูกค้าก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับให้ผมวิเคราะห์ผมก็วิเคราะห์ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามาทำที่ร้านเนี่ยพัดลมก็จะไม่หมุนเลย แล้วเราก็ ไม่รู้จะวิเคราะห์เครื่องเขายังไงดีนะครับว่าอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่เขาเอาไปใช้งานไม่ถึงชั่วโมงนะครับแล้วมันก็ทำให้พัดลมเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะคุยกับลูกค้านะครับว่าเราจะไม่เปลี่ยนตัวคุมและเดี๋ยวผมจะบายพาสไฟข้ามไปเลยดูซิว่าให้ลูกค้าเอากลับไปใช้นะครับดูว่ามันจะเสียอีกไหม ถ้าเกิดว่ามันเสียอีกเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกนะครับความจริงนะครับผมจะเปลี่ยนชุดคุมไฟไปเหมือนเดิมนะครับแต่ผมว่าถ้าเปลี่ยนคุมไฟไปเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเสียอีกนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าไปเคลม2รอบเนี่ยก็คือรันไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็พัดลมก็เสียเหมือนเดิมครับพัดลมไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับผมแต่วันนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะบายพาสไฟข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าให้พัดลมมันหมุนเลยแต่หมุนโดยการ control ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชุดคุมไปเหมือนเดิมเนี่ยใช่ไหมครับผมว่าชะตากรรมมันน่าจะเหมือนเดิมเหมือน2รอบแรกเนี่ย2รอบแรกมันเอาไปก็เขาเรียกว่าใช้งานไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็เสียซึ่งตั้งแต่ผมทำงานเรื่องเกี่ยวกับพัดลมของการ์ดจอมานะครับ แทบจะไม่เคยมีใครเอาพัดลมมาเคลมนะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่เคลมทีเดียว2รอบติดและลูกค้าใช้งานได้ไม่ถึงชั่วโมงแล้วก็พัดลมก็เสียเหมือนเดิมครับแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการเราจะไม่เปลี่ยนเราจะไม่ไปยุ่งเราจะไม่ทำตัวเดิมละเดี๋ยวเราจะบายพาสไฟข้ามไปเลยโอเคเดี๋ยวผมจะ ต่อลวดไฟเนี่ยข้ามไปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่าเราทำแบบไหนไปแล้วเราก็มาค่อยมา test กันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายเรื่องวงจรกันแล้วกันครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวชุด Connect เนี่ยเป็นตัวของพัดลมนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวเสียบพัดลม แล้วก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นชุดไฟ อันนี้ก็คือจะเป็นขากาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขา 12 โวลต์ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นขาที่เอาไว้ control พัดลม เช่นประมาณว่าเอาไว้ปรับรอบพัดลม เช่นพัดลมเบาแรงตามอุณหภูมินะครับ ก็คือชุดนี้มันก็จะเป็นตัวปรับรอบพัดลมนะครับ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะบายพาสของชุดไฟไปนะครับ เพราะว่าตัวที่มันจะมีปัญหาเนี่ยมันชอบมีปัญหาเรื่องคุมพัดลมนะครับ ก็คือคุมพัดลมไม่ได้นะครับ หรือว่าตัวพัดลมเสียนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมก็จะทำการต่อบายพาสข้ามไปตรงๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดเนี่ยมันก็จะมีชุดไฟที่เป็นเลี้ยงเข้ามาแบบนี้แล้วเข้าตัว LL นี้ก็เหมือนคล้ายๆฟิวส์นะครับ แต่เป็น L นะครับผม มันจะมาข้ามตัวนี้แต่ตัวนี้ก็มาตัวนี้นะครับกล้องมันไม่ค่อยชัดนะ กล้องมันซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมาตัวนี้นะครับ ชุดไฟของตัวนี้ก็คือเป็นชุดไฟที่วิ่งมาทางนี้นะครับ เป็นชุดไฟของ 12 โวลต์ ก็คือมาผ่านฟิวส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าตัว connect ของ8 pin 12 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการโดยการบายพาสไฟเนี่ย 12 โวลต์เนี่ย เพราะว่าตัว control ที่มันคุมตัวเนี่ยคุมสะพานไฟด้วยนะครับ ให้ข้ามไม่ข้ามเนี่ยมันชอบมีปัญหานะครับผม แต่เราเนี่ยจะไม่ให้มัน control และเดี๋ยวผมจะตัดต่อลวดเนี่ยเอาไฟ 12 โวลต์ข้ามไปเลยนะครับ เอาจากตัวเนี้ยข้ามไปเลย โดยไม่มีการตัวไม่ต้องมีใช้ตัวคุมมันนะครับว่าจะสั่งมันข้ามตอนไหนนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะบายพาสให้มันข้ามไปเลยนะครับ ก็คือประมาณว่าต่อจากขานี้ไปขานี้ขานี้มันก็จะวิ่งมานี่นะครับ ผมว่าเพื่อว่าให้พัดลมมันหมุนตลอดนะครับ กล้องกระซูมนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะต่อลวดแล้วบายพาสเดี๋ยวเราจะมาทำการ test อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเกิดว่าถ้าเรายังทำวิธีเดิมอยู่นะครับ เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนไป2รอบนะครับ ลูกค้าก็เอากลับมาเคลม2รอบนะครับ ซึ่งมันผิดปกตินะครับ ซึ่งผม test ที่ร้านเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยครับพอหลังจากทำไปเนี่ย แต่ลูกค้าเอากลับไปคือ มันเสียเลยภายในไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะผิดปกตินะครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลองบายพาสให้ลูกค้าไปดูซิว่าจะมีปัญหาไหม เพราะว่าลูกค้าให้หาสาเหตุนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะผมก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ร้านเนี่ยผมก็ test ไปตามปกตินะครับ เปลี่ยนชุดไฟแล้วก็เราก็ test ตัวพัดลมนะครับ เราก็เปิด test เคลมรอบ2เนี่ย test นานสุดนะครับ ผมเปิดทีตั้งแต่9โมงเช้านะครับ ปิดอีกทีประมาณบ่าย2นะครับ แล้วก็เว้นช่วงไปเปิดตอนเย็นอีกทีหนึ่งแล้วข้ามวันมาก็เปิดอีกนะครับ เพื่อว่าดูที่ว่าพัดลมเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมซึ่งพอทำไปเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมแต่ส่งเอาไปให้ลูกค้าเนี่ยรอบ2เนี่ยเสียเร็วกว่าเดิมนะครับ คือรู้สึกว่าจากที่ฟังลูกค้าเนี่ยเหมือนจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แป๊บหนึ่งแล้วพัดลมก็เสียอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะผิดปกตินั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมจะทำการบายพาสเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็บายพาสเสร็จแล้วนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นแบบเส้นลวดเล็ก ๆ นะครับ ไม่รู้กล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่า ครับ เราจะต่อลวดข้ามลายไปนะครับ ก็คือ 12 โวลต์ข้ามมาอีกฝั่งนะครับ แต่กล้องนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาเข้าใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเบลอๆหน่อย นะครับ แต่ก็ต้องนอนดูนะครับ มันจะมีรอยบัดกรีอยู่โอเค เดี๋ยวผมก็จะไปทำการประกอบแล้วก็ test กันอีกทีนะครับ ว่ามันจะสามารถปรับรอบพัดลมได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามุมนี้เห็นอยู่นะครับผมลวด ตอนนี้ก็เราก็ประกอบเสร็จแล้วครับก็พัดลมหมุนแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปลองปรับรอบพัดลมของใน Windows ดูนะครับดูซิว่ามันจะสามารถปรับพัดลมได้หรือว่า control พัดลมได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เราเสียบแบบไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับอันนี้ก็คือพัดลมหมุนเบาอยู่นะครับก็คือ temp มันไม่สูงนะครับผมตัวพัดลมเนี่ยเขาก็เลยหมุนไม่แรงนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะมีการตัดอุณหภูมิให้เราหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ดูอยู่นะครับผมตอนนี้ก็หมุนเบาๆไม่แรงนะครับดูเดี๋ยวเราจะไปดูใน Windows นะครับว่ามันจะสามารถ control พัดลมได้หรือเปล่าคือประมาณว่าเร่งรอบพัดลมให้มันแรงกว่านี้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการต่อฮาร์ดดิสก์กัน ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วครับเดี๋ยวดูว่ามันเข้า Windows นะครับมันจะสามารถปรับรอบพัดลมได้ปกติหรือเปล่านะครับถ้าปรับรอบพัดลมได้ปกติก็คืองานตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นการบายพาสไฟข้ามไปเลยนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนอะไหล่ไปกี่ตัวกี่ตัวก็เสียหมดนะครับเดี๋ยวเราจะลองบายพาสดู เราไม่ได้ลองนะครับเราทำไปแล้ว โอเคเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะมาปรับรอบพัดลมดูนะครับว่ามันจะสามารถ control พัดลมได้ไหมถ้าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะได้นะครับเพราะว่าพัดลมตัดอุณหภูมิไปละ เห็นไหมครับแสดงว่าการที่เราบายพาสไปเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะปกติเนี่ยการเคสบายพาสเนี่ยคือต่อไฟเข้าตรงๆเนี่ยจะเป็นน้อยตัวนะครับที่ผมจะทำแต่ตัวเนี้ยก็คือเราเปลี่ยนอะไหล่ไป2ตัวนะครับมันก็เสียตลอดนะครับเราก็เลยต้องทำวิธีนี้นะครับผมโอเค ตอนนี้เห็นไหมครับพอ โอเคเราตั้งเป็น auto ก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยพอเปิดมาเป็นบายพาสปุ๊บมันก็ทำเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดู ถ้าดูจากรูปการเนี่ยน่าจะใช้งานได้นะครับผมโอเคเรามาดูกัน ดูนี่นะครับผมตอนนี้ก็คือ fan speed อยู่ที่0นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองปรับเป็น manual ดู เอาสัก 60% นะครับผม เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงพัดลมไหมครับเสียงมันดังขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้ 63% นะครับเราเร่งรอบให้ขึ้น เอา100เลยแล้วกันถ้าเกิด100เนี่ยมันพัดลมต้องดังมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันหมุนแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับหมุนแรงขึ้น ตัวเนี่ย fan speed ก็อยู่ที่ 100% นะครับ temp ก็อยู่ที่ 27 องศานะครับพัดลมหมุนแรงขึ้นเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น auto นะครับผม เห็นไหมครับพอปรับเป็น auto ปุ๊บพัดลมก็ตัด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ test ยาวๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการซ่อมโดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับผมเคสบายพาสพัดลมนะครับ เราจะส่วนมากเราจะไม่ค่อยบายพาสนะครับผมเราจะเขาเรียกว่าเราแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรไปเนี่ยมันแทบจะใช้งานได้ทุกครั้งนะครับผมแต่ตัวเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมเปลี่ยนส่งงานลูกค้าไปกี่สองรอบนะครับ ก็เสีย2รอบเลยซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าลูกค้าไปใช้งานไม่ถึงชั่วโมงก็เสียแล้วครับ แต่เรา test ก่อนจะส่งงานเนี่ย test 4-5 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่เนี้ยเราบายพาสไปแล้ว ถ้าเกิดว่าขนาดบายพาสแล้วยังเสียเนี่ยผมว่าคอมพิวเตอร์ของลูกค้าเนี่ยน่าจะมีอะไรที่ต้องผิดปกตินะครับ เราก็ต้องมาหากันนะครับว่ามันผิดปกติที่อะไรนะครับ โอเคนะครับ คลิปงานซ่อมก็น่าจะมีโดยประมาณนะครับ การต่อตรงพัดลมนะครับผม